สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> อ่ะหมักจุลินทรีย์ขุยไผ่นะครับผ่านไปได้สามมื้อกลายไปกลายมาก็เลยมาแง้มแง้มเบิ้งรู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็เลยจะเอามาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงจะไหนเอาเบิ้งนำกัน อ่ะนะพี่น้องเบิ้งเนาะว่ามันเกิดอีหยังขึ้นนะครับ เพิ่งผ่านไปสามมื้อนะครับ พี่น้อง ผ่านไปสามวันนะครับเนี่ย พี่น้องจะสังเกตเห็นขุยขาวๆนี่นะครับเนี่ย กำลังคือจุดเริ่มต้นของเสื้อล่านะครับ พี่น้อง นะครับ บางครั้งก็มีขุยขาวๆเกิดขึ้นบางครั้งก็มีเป็นขุยเป็นวงๆนะครับ นั่นก็คือเสื้อล่าขาว กับเสื้อล่าไตรโคเดอร์มานะครับ พี่น้องนะครับ เป็นล่าขาวกับล่าไตรโคเดอร์มากำลังเริ่มเดินเนาะนะครับเนี่ย นะครับด้วยความชื้นที่พอเหมาะนะครับ กำลังเริ่มเดินขนาดแค่ผ่านไปแค่สามมื้อนะครับ พี่น้อง นะครับ นี่พี่น้องจะเห็นนี่ เป็นจุดเป็นจุดนี่ก็เป็นฝ้าขาวเนี่ยนะครับ ผ่านไปแค่สามวันเองนะครับ ปกติมันก็จะประมาณ เจ็ดถึงสิบวันนะครับเราจะสามารถนำไปใช้นะครับ ตัวนี้ผ่านไปสามมื้อรู้สึกว่าจะเริ่ม มี การ เดินเส้นใยของเชื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จะมีเชื้อราขาวแน่ เชื้อราไตรโคเดอร์มาแน่นะครับทางเชื้อไตรโคเดอร์มาคือบ่เขียวเหรอวะ เนื่องจากว่าตอนมันกำเนิดใหม่ๆนะครับพี่น้องตอนเริ่มมันเริ่มฟูเส้นใยนี่นะครับไตรโคเดอร์มามันจะบ่เขียวได้พี่น้องนะครับพูดละจนกระทั่งมันพร้อมที่สิใช้งานนะครับ มันจังจะเขียวให้เห็น นะครับแรกๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นขาวๆซะก่อนนะครับนั่นคือเสื้ออ่อนนั่นเองนะครับ พูดละจนมันเขียวนะครับผ่านไปเจ็ดมือสิบมือนะครับ มันเขียวได้ที่พูดละ นะครับ หรือภาษาก็ออกจะออกเป็นสีเขียวเขียวเทาเทาเขียวเขียวขี่ม้าบางทีนะพี่น้อง นะครับ แต่มันจะบ่เขียวเข้มคือกันกับไอ้ เสื้อบริสุทธิ์ที่ที่เฮาซื้อไอ้ หัวเสื้อมาเพาะขายนะครับสิบ่สิบ่เขียวจังสั้นนะครับ นะครับอ่ะสามมือเนาะเริ่มผ่านไปแล้วนะครับอ่ะเปิดโดนได้แล้วมันสิ หนีซะละ กำลังเดินเดินอยู่มันมาเปิด ให้เห็นบัดสิ หนีอาดลาดซะ เอาปิดไปก่อนนะ เอามีอีกเสื้อหนึ่งพี่น้องนะครับที่ทำการเพาะขยายไว้เนาะพี่น้องเนาะ เสื้อตัวนี้ผ่านมาได้เจ็ดมือแล้วบ่เนี่ยนะครับเจ็ดมือแปดมือแล้วนะครับนะมาเบิ่งอวย เขามาทางนี้นะครับ นะอยู่ในนี่พี่น้อง เป็นการเพาะขยายเชื้อ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์ อี เอ็ม ในกากน้ำตาลและก็เพาะขยาย อี เอ็ม อยู่ในน้ำเข้ามาหรือน้ำซาวข้าวอ่ะมาเบิ่งนะครับ พอใส่ไป อ่ะตัวนี้ต้อง พิถีพิถันจังหน่อย เนื่องจากว่าเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการอากาศ ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการแสงนะครับ ก็เลยต้องห่อพิเศษได้จังหน่อย นะครับอ่ะมาเบิ่ง เปิดขึ้นมาเนี่ยจะพ่อจุลินทรีย์ตัวใดก่อน เอาน้ำเข้ามาก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวพี่น้องเนี่ยนะครับสามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ พวกแป้งพวกอย่างต่างๆกับตกตะกอนอยู่นี่ส่วนข้างบนนี่คือเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่กำลังจะเริ่มเติบโต เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำซาวข้าวก็เอิ้นเนาะพี่น้องเนาะครับสามารถไปฉีดพ่นเป็นปุ๋ยได้นะครับ นะครับนี่ เขย่าแล้วนะครับหลังจากเขย่าปลาไว้มันก็จะตกตะกอนที่เขาเนื่องจากว่าพวกแป้งนะครับ แป้งน้ำตาลวิตามินต่างๆนี่ถือย่อยไปเบิดแล้วนะครับ นะครับก็จะตกตะกอนลงมานี่นะครับก็คงจะเหลือเพียงน้ำใสๆครับจุลินทรีย์ที่เป็นฝาขาวๆอยู่ข้างบนนะครับอ่ะเก็บไว้คือเขาพี่น้องเนื่องจากว่าเขาเป็นเสื้อจุลินทรีย์ ยังต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้นิดนี่ก่อน นะครับ อ่ะเบิ่งกันต่อมาบัดนี้เป็นของ ไตโคเดเอ้ยไตโคเดอร์มาวะ <laughs> จุลินทรีย์ อี เอ็ม ขยายในกากน้ำตาล โอ้รู้สึกว่าจะใส่เต็มพดพี่น้องนะ อ่ะพี่น้องเห็นมั้ยเนี่ยอ่ะเปิดให้เบิ่งจังหน่อย จะเห็นว่ามีฟองอากาศนะครับเกิดขึ้นเกิดเกิดเนื่องจากว่า เป็นการทำงานของเชื้อจุลินทรีย์นะครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับพี่น้องนี่โอ้หอมเป็นแต่แซ่บนะครับ แต่นี่ยังยังยังบ่ทันเต็มที่มาได้เดี๋ยวจังปลายจังหน่อยน้องพี่น้องเนาะ นะครับเป็นจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะพี่น้องเด้อเป็น อี เอ็ม นะครับ เลี้ยงในกากน้ำตาลล้วนๆบ่มีน้ำเข้ามาคือตัวนั้นนะครับเนี่ย ถ้ามีฟองอากาศบอกๆแป๊กๆเกิดขึ้นมีฝาขาวแสดงว่าเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม เริ่มขยายนะครับเริ่มเพิ่มปริมาณขึ้นแล้วนะ ปิดพี่น้องนะครับ กระปุกนี่ก็คือกันพี่น้อง ปุกนี่คือกันนี่พี่น้องสังเกตว่ามี ฟองอากาศ ลอยอยู่ข้างบนนี่นะครับนี่ อี เอ็ม กำลังขยายตัวขึ้นกันพี่น้องกำลังเพิ่มปริมาณนะครับกำลังบกบกแบกแบกอยู่ นะครับเนี่ยนะครับ เอาอีกประมาณจักสี่หามือก็สามารถนำไปเป็นหัวเสื้อ ขยายได้อีกพี่น้องนะครับหรือจะเอาไป ย่อยสลายเป็นหัวเสื้อสำหรับมักปุ๋ยมักยังปุ๋ยอินทรีย์น้ำมักจากพืชจากผักจากยังก็ว่าไปนะครับเป็นการขยายหัวเสื้อ อี เอ็ม ว่าจะใส่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำซาวข้าวนี่พี่น้องเนี่ยน้ำซาวข้าวนะครับนี่ มีการย่อยคิดว่าน่าจะย่อยเบิดแล้วนะครับมีการตกตะกอนของพวกแป้งแล้วก็ ที่ที่มาจากน้ำเข้ามานะนะครับก็คงจะเหลือเพียงน้ำสีน้ำตาล นะครับพิสูจน์กินด้วยพี่น้องจะแซ่บบ่ทั่วทั่วทั่ว ฟื้อเลยโอ้ย่อยออกมานอก โอ้เป็นแต่แซ่บพี่น้อง โอ้ยหอม โอ้ชื่นใจ ดมข้างละละงวยตู้มือฮะหอมพี่น้องนะครับหอมหอมเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับ มีกลิ่นแอลกอฮอล์บางๆกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆเนาะ อ่ะปาไว้จักหน่อยนะครับอีก อีกจักสี่หามือเขาจะมาเบิ่งอีกนะครับพร้อมใส่ไป นะครับนี่คือจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อการเกษตรจึงเขาทำการเพาะขยายไว้นะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะใครมีก็ลองเพาะขยายไปด้วยพี่น้องเด้อนะครับว่าจะใส่เป็นหัวเชื้อนะครับบางเชื้อได้มา มันใส่เทื่อเดียวเบิดเลยบ่มีการเพาะขยายเขาก็จะได้หาใหม่ แต่นี่เขาเป็นการเลี้ยงเชื้อไว้เพาะเชื้อไว้นะครับพี่น้องให้มีไส้อยู่ตลอดนั่นเองนะครับ ให้มีไส้อยู่ตลอดนั่นเอง อ๋ออันนี้ ทับไว้นะ อันนี้ห้องก็ได้ให้มัน อย่างมันเอียงข้างล่างเขาจะขวบ อ่ะเป็น สองจุลินทรีย์แล้วนะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม กับจุลินทรีย์จากขุยไผ่นะครับขุยไผ่ก็ได้สามมือ กำลังเดินเนาะพี่น้องเนาะถ้าครบเจ็ดมือหรือสิบมือก็คงจะพร้อมเอาไปใส่นะครับพี่น้อง การเอาไปใส่นะครับสำหรับจุลินทรีย์ขุยไผ่นะครับ เขาจะต้องเอาไปผสมกับปุ๋ยหมักอีกเท่านึงนะพี่น้องนะนะครับไอจุลินทรีย์เท่าไหร่นะครับเช่นเขามีปุ๋ยหมักเขาจะเอาปุ๋ยหมักไปใส่สวนเราท่านเขาตักซึ่งนี่ไปผสมนะครับเป็นส่วนผสมก็ได้อาจอาจจะอัตราสามต่อหนึ่ง ปุ๋ยหมัก สามคู่ ตอนนี้หนึ่งคู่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 เข้ากันดีๆแล้วก็นำไปใส่เนาะนะครับเขาจะได้ลงไปอยู่ในดินแล้วก็เป็น บอดี้การ์ดให้กับพืชผักเขานะครับพี่น้องเป็นการป้องกัน อันตรายจากภายนอกนะครับจับกินเชื้อโรคเชื้อราต่างๆที่เป็นสาเหตุโรคพืช กำลังย่องย่องเข้ามากันซุ่มนี่เห็นกับคูบคอทันทีนะครับ พืชผักของเขาก็จะปลอดภัยจากโรคเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับเอาสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องท่านใดที่ อยากจะเฮ็ดจุลินทรีย์ใส่กันนี่แหละสูตรที่ขวัญใจชาวทุ่งพาเฮ็ดนะครับจริงๆมันมีหลายตัวนะครับพี่น้องที่เราจะเฮ็ดใส่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกล้วยเป็นสังเคราะห์แสงเป็น ขุยไผ่หรือเป็นจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับพี่น้องก็ล้วนแต่เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ พี่น้องจะเลือกใส่ตัวใดตัวหนึ่งหรือจะใส่ทั้งเบิดก็สุดแต่พี่น้องสะดวกสุดแต่พี่น้องจะหาได้เนาะนะครับ เป็นของที่ บ่ค่อยลงทุนบ่สูงลงบ่ได้ลงทุนหลาย นะครับแต่สำหรับผู้ที่มีเงินก็บ่ว่าดอกว่าไปซื้อสำเร็จก็ได้ เขาขายขวดละสองร้อย สามร้อยก็สะดวกซื้อก็ซื้อเนาะพี่น้องเนาะแต่ ขนาดนี้ก็หาเช้ากินค่ำคือแต่เฮาก็พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเป็นการฝึกฝีมือเป็นการทำความเข้าใจกับจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง บางเทื่อมีแต่ซื้อกับซื้อจะเขาเฮ็ดจังได๋จะเขาเพาะจังได๋จะเขาดูแลจังได๋เฮาบ่ฮู้ซื้อมาใส่อย่างเดียว แต่ถ้าเฮาได้เพาะเองกับมือเฮาสิฮู้จนกระทั่งจุดกำเนิดการนำไปใส่การดูแลรักษาการเก็บการเมี้ยนตลอดจนถึงประโยชน์ของเขาเฮาจะฮู้ จะฮู้ดีเนาะเพราะว่าทำกับมือทุกๆขั้นทุกๆตอนนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่สวัสดีครับ